จาก iPhone นะครับมาเก็บไว้ในเครื่องเนี่ยอย่างแรกเราต้องเอา iPhone เนี่ยนะครับมาต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์เราก่อน ซึ่งในกรณีนี้นะครับจะ demo ในกรณีที่เป็นเครื่อง Mac OS X ให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยก็เอาสายหน้าตาแบบนี้ฮะ ซึ่งเราสามารถถอดได้จากเครื่องชาร์จของเรานะครับ ปลายข้างนี้นะครับ มันก็มาเสียบไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์อีกข้างหนึ่งก็เสียบไปที่ iPhone นะครับ หลังจากเสียบเรียบร้อยเนี่ยนะฮะ โปรแกรม iTunes มันก็จะรันขึ้นมา ซึ่งมันก็จะบอกว่าตอนนี้ มีเครื่อง iPhone เนี่ยต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์เรานะครับ แสดงชื่อเครื่องออกมาแล้วก็นู่นนี่นั่น ก็ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็แปลว่าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนกระบวนการในการเอารูปจากเครื่อง iPhone เนี่ยลงเครื่องเรา ซึ่งใน Mac OS X นะครับ จะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า iPhoto นะ iPhoto ก็คลิกที่ Spotlight ข้างบนนะครับ แล้วก็พิมพ์ iPhoto โปรแกรม iPhoto ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่มันกำลังโหลดขึ้นมานะถ้ามันมีเครื่อง iPhone เราต่ออยู่ มันก็จะเจอเมนูที่ชื่อว่า device แล้วก็ชื่อเครื่องเรา เนี่ยมันกำลังเช็คอยู่นะครับว่าบนเครื่อง iPhone ผมเนี่ยนะครับ มี รูปอยู่ 300 กว่ารูปนะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะวิธีการก็คือถ้าเรา อยาก import รูปทั้งหมดเก็บไว้บนเครื่องเรา ก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะดาวน์โหลด รูปทั้งหมดมาเก็บไว้ที่เครื่องเรา ถ้าบอกว่าอยากเก็บเฉพาะ 2 รูปนะครับ ก็ลากอย่างนี้ก็ได้ครับ 2 รูปปั๊บเข้าไปนะฮะ มันจะขึ้นสีฟ้ามาแทนใหม่ที่เป็น import selected นะครับ พอเราคลิก import ตุ้มปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลด <coughs> เจ้า 2 รูปที่เราเลือกไว้เนี่ยมาเป็นเครื่องเรา มันก็ถามว่าเราจะลบหรือเปล่านะถ้าอยากลบก็ กด delete นะครับ มันก็จะลบรูปออกจาก iPhone เรานะฮะ แล้วก็จะมีอยู่ที่ บนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ อยู่ copy เดียว นะ ถ้าอยากเก็บไว้ก็คลิก keep photo นะครับ ในกรณีนี้ผมอยาก keep ไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ รูป ที่เราเลือกไว้ก็จะอยู่บนเครื่องเราเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะดูได้จาก last import ก็ได้ ดูได้จาก photo ก็ได้นะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็2รูปที่เราเพิ่ง import เข้ามานะส่วนถ้าเราอยากเอารูปนี้ไปใช้นะครับ ก็สามารถเลือกที่รูปนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ไฟล์ แล้วก็ export นะครับ ก็ export เอาไฟล์นั้นออกมานะครับ ก็จะถามว่าเราอยากได้รูปแบบไหนนะฮะ โดยปกติแล้ว format ของรูปปกติที่เครื่องคอมพิวเตอร์แทบทุกเครื่องจะรู้จักก็คืออยู่ในรูปแบบที่เป็น JPEG Quality ขนาดไหนรูปขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่กรณีที่นำไปใช้ จะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าจะหรือเปล่านี่ก็ แล้วแต่เลยนะครับ เอาขนาดไหนเอา full size เอา large เอา medium เอา small นะครับ แล้วก็คลิก export นะครับ เราก็จะ export รูปที่เราเลือกมานะฮะ ปั๊บมันก็จะถามว่าเราจะเซฟรูปที่อยาก export ไว้ที่ไหนบอกอยากเก็บไว้ที่ desktop คลิกโอเค นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ วิธีการเอารูปเข้า เอารูปออก จากเครื่อง iPhone เรานะครับ แล้วก็มาเก็บไว้ที่เครื่อง ไปตามไปดูกันฮะว่า Export ออกมาไหมนี่ครับ Export ออกมาแล้วนะ รูปที่เราเพิ่ง Import แล้วก็ Export ออกมา วันนี้คงประมาณนี้นะครับ วิธีการ เอา รูปจาก iPhone ลงเครื่อง MacBook Mac OS นะครับ เอารูปจาก iPhoto นะครับ ออกไปสู่เครื่อง ขอบคุณครับ